กู๊ดแคร์ร่วมดูแลคุณภาพชีวิต โดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง คุณผู้ชมคะช่วงของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่อโศกกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะวันนี้เรามาดูแลกันในเรื่องของโรคสะเก็ดเงินใครที่ไม่เป็นก็อาจจะคิดว่าไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงจริงๆแล้วเราอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ได้นะคะเพราะตอนนี้เขายังหาสาเหตุไม่พบว่าจริงๆแล้วเกิดจากอะไรวันนี้เราจะมาคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ค่ะนายแพทย์จรัสศักดิ์เรืองพีรกุลนะคะคุณหมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคผิวหนังแล้วก็ศึกษาในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยด้วยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
เขาบอกบางทีโรคก็ไม่ตรงไปตรงมากับเราเพราะถ้าตรงไปตรงมาเราก็จะเห็นเลยว่าเป็นสีเงินเงิน
ครับ
คุณหมอเล่าให้หนุ่ยฟังว่ามีคนไข้บางท่าน เขาไม่ได้เป็นสีเงินเงิน
ครับ
แต่พอไปตรวจแล้วโอ้โหแล้วพอเดินผิดทางนิดเดียวเนี่ยโรคก็ลุกลามกันไปใหญ่
ลุกลามมาก
คุณหมอเล่าให้เราฟังตั้งแต่การเกิดเลยได้ไหมคะ
ก็จริงๆก็อย่างที่คุณหนุ่ยบอกไปเมื่อกี้นะครับ คือโรคสะเก็ดเงินเนี่ย เอ่อ เรายังไม่ทราบสาเหตุ ยังไม่รู้ต้นเหตุจริงๆว่าสะเก็ดเงินนี้เกิดจากอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัจจัยเสริม เช่นว่า เอ่อ กรรมพันธุ์ เช่นว่าเรื่องของ เอ่อ ความเครียดนะครับ เรื่องโรคติดเชื้อบางอย่าง หรือแม้กระทั่งการแกะเกา การใช้ยาบางชนิด พวกนี้ล้วนเป็นสาเหตุที่จะส่งเสริมให้ตัวโรคสะเก็ดเงินเนี่ยลุกลามมากขึ้น
แต่โดยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งที่เป็นปัจจัยหลักๆเนี่ยยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบชัดเจนนะครับ ทางการแพทย์นี่ยังไม่ทราบต้นเหตุชัดเจน
ติดต่อไหมคะ
โรคนี้จะไม่ติดต่อครับ โรคนี้จะไม่ ไม่มีการติดต่อเพียงแต่ว่า คือมันจะดูไม่น่ามอง
น่ากลัว
ดูน่ากลัวคนไข้เองก็จะรู้สึกหดหู่ใจ เข้าสังคมก็รู้สึกความมั่นใจลดลง
ค่ะ
ทำอะไรก็กลัวคนอื่นจะรังเกียจเนี่ย มันก็จะทรมาน
อ๋อ
มันจะเรื้อรังฮะ ส่วนใหญ่มาตรฐานการรักษาของสะเก็ดเงินเนี่ย โดยมาก เอ่อ เวลาที่รู้ว่าเป็นสะเก็ดเงินเมื่อ เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ทางการแพทย์ก็จะใช้ยารักษานะครับ ใช้พวกยาทาสเตียรอยด์ต่างๆ พวกนี้ปุ๊บ ผื่นมันก็จะลุกลามเพราะว่าผิวเราบางลง
คุณผู้ชมคะวันนี้โรคสะเก็ดเงินเราได้บทสรุปว่าเขาเกิดโดยไม่ทราบสาเหตุชัดเจนนะคะแล้วก็เกิดความรำคาญกับความไม่น่ามองแต่ว่าในเรื่องทางออกของการรักษาที่ไม่จำเป็นต้องใช้สเตียรอยด์เป็นข่าวดีที่หนุ่ยจะมาฝากกันในวันพฤหัสหน้าวันนี้เรามีช่วงหน้าที่รอคุณผู้ชมอยู่เป็นเรื่องของสเตียรอยด์เหมือนกันแต่เป็นสเตียรอยด์กับการดูแลสิวณปัจจุบันนี้เนี่ยอันตรายมากๆนะคะคุณผู้ชมอยากให้ทุกๆท่านได้ฟังแล้วก็คงจะต้องย้อนมาคิดนิดนึงว่าถ้าเราเดินไปแล้วปลายทางไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลย
ครับ
นะคะเราควรจะเปลี่ยนทางเดินไหม พักสักครู่เดียวค่ะ